<coughs> ทุกที่อะรถติดหมด เลยไม่กล้าไปไหนเลย ไม่สบายด้วย น้ำมูกไหลไม่หยุด จะกินอันนี้ให้ดูนะ เมื่อกี้กินขนมครกไปแล้ว อ่ะให้ดูซานตาคลอสตัวเนี้ย สั่งไปตัวหิมะตัว แล้วมันก็ส่งมาอันเนี้ยให้ตัวเดียว ทำเรื่องขอคืนไปแล้วมันยังไม่ตอบแต่เรื่องสั่งตัวใหญ่แล้วได้ตัวเล็กอะมันคืนเงินให้แล้ว อันเนี้ยวันนั้นที่ไปงานมรดกโลก แล้วก็เขาให้อันนี้มา แล้วปรากฏว่าตากล้องอ่ะทำแตกโอ้เสียดายมากเป็นซานตาคลอสอ่ะ เขาทำเก่งด้วย เคยเห็นไหมน้ำตาลปั้นอ่ะ เป็นซานตาคลอสอ่ะเสียดายมากเลยเขาขายตัวนึงตั้งสี่สิบบาท เขาให้เรามาน่ะงานอยุธยามรดกโลก เขาใจดีมากคนขาย เดี๋ยวดูเด็ก ซานตาคลอส แตกแบบนี้เลย น้ำตาลไง เขาอุตส่าห์ให้เรามานะเนี่ย จะไปเที่ยวอ่ะมันกลัวไงกลัวอะไรป่ะรถติด เมื่อกี้ดูแล้วโอ้โห เขาใหญ่รถติดสิบกิโลเลย เขาจะไปคิงโรมันต้องไปที่นู่นน่ะเชียงรายนู่นน่ะ แล้ววันนี้ตากล้องเข้าเวรใช่ไหม แต่มันจะ ออกเวร เช้า สิบโมง แล้วไม่ได้นอน แล้วขับรถอันตรายมาก เป็นไข เป็นไข อันนี้เป็น อันนี้ไม่รู้ใช่มะนาวหรือเปล่า ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ถุงมันแตกเลย เนี่ยถุงมันแตกลวกมา ไม่ ให้มะนาวหรือเปล่า ถามตะกล้องว่ามะนาวไปไว้ตรงนั้นบอก ไม่ตู้เย็นบนสุดนะไปหาหาไม่เจอมีถุง แต่ไม่มีกลิ่นมะนาวเลย อ่ะ ถุงมันแตก ไม่รู้อะไร เนี่ยดูเลย ถุงมันแตก ไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยน้ำตาลใครเคยกินบ้างเนี่ยน้ำตาลที่เป็นปั้นแบบเนี้ย เคยกินมานี่เป็นซานตาคลอสนะ กินข้าวเหนียว ซี่โครง ซี่โครงหมู ของพี่เอสุภชัย อยากกินยำมังคุด อยากไปกินโรมัน กินโรมัน เชียงราย ขับรถไปเองจ้ะ ขับรถไปเองแล้วก็ มันต้อง นั่งเรือไปฝั่งตรงข้าม ไม่กล้าจองโรงแรมอะไรทั้งนั้นเลยกลัว กินข้าวเหนียว ซี่โครง ซี่โครงหมู เราไม่ได้จอง แต่ก็เขาอยากไป ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ย มันก็หยุดแค่สองวันมันไม่ได้มันอยู่ยาวสี่วัน แต่ไปดูลิซ่าไอคอนสยามเขาก็ไม่ให้เข้า ต้องคนมี wristband ถึงจะเข้าได้ ปีนี้ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเลย ประหยัดเงิน ไม่ได้ให้หรอให้มันไปเยอะแล้ว ให้มันไปเจ็ดล้านแล้ว รถเบนซ์อีกสามคัน ให้เยอะแล้ว เงินเจ็ดล้านกับรถเบนซ์อีกสามคัน มันได้ไปเยอะแล้ว แต่ก็เหมือนอยากไปเที่ยวทางภาคใต้จะได้รถไม่ติด เพราะว่าภาคใต้อ่ะ ช่วงนี้มันน้ำท่วมคนไม่ไปไง ถ้าไปภาคใต้ต้องไปภูเก็ต ไปดูพวกรัสเซียมาแย่งคนไทยทำมาหากิน แต่เขาเป็นคนชอบเล่นรถคลาสสิก รถโบราณชอบเล่นมาก หามะนาวไม่เจอ มันเป็นสาย ให้รวมๆกันนะ แปดปีที่มันทำงานกับฉันนะให้รวมๆกัน ไม่ใช่ปีเดียวนะ ให้รวมๆกันอ่ะ อยากกินข้าวเหนียว ตอนเช้าข้าวสข้าวสวยอ่ะมันแข็งมันข้าวมันหุงว่าเป็นเม็ดเป็นเม็ดข้าวสาร กินไม่ได้เป็นเม็ดข้าวสาร เนี่ย ซื้อข้าวเหนียวมา สี่ถุงเช้ากินไปไหน เจ้านี้ข้าวเหนียวแม่อร่อย เจ้าอร่อยมันไม่ได้ขายวันนี้กับปันนอก เจ้านี้แม่อร่อย แข็งเป็นก้อนหิน ข้าวเหนียวอะแข็งเป็นก้อนหิน บอกตรงๆเวลา เวลาเทศกาลน่ะไม่ค่อยอยากไปไหนอะรถมันติด อุตส่าห์เอาเอง เนี่ยเขาเรียกอะไรคริสต์มาส น้ำตาลปั้นเนี่ยจะมาฝากหลานแม่หัก เนี่ย น้ำตาลปั้น ลองกินแบบนี้ดูที่ว่าเป็นยังไง เนี่ยคุณผู้ชม มันก็หวานหวานนะ หวานหวานอ่ะ คล้ายๆน้ำตาลกรวด